Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā saṅghaṃ namāmi. Āsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā pañcasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmi. Etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalam. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhū ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya. Bhagavato sāvakasaṅgho ujupaṭipanno.
มองกล้องหน่อยจ้ะ
เอ๊ะ ไม่มี ถ้ามีมันจะเอาได้ไง เออ ดูให้ดีดิ เดี๋ยว
ใครมันทำไอ้นี่
Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakakaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. มัสสกภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
น้องเนร น้องเนร
ปีนี้เท่าไหร่แล้วพี่ช่วย 73 ครับ 73 แล้ว
ประเคน ประเคนพระ ประเคน ที่ตัวมีผ้าผืนเล็กๆ อ่ะ ใช่ ใช่ ได้แล้ว ได้แล้ว ทำยาวๆ หน่อย เออ
โยมแม่ทำผิด โยมแม่ต้อง
ติดๆ กันก็ได้ก็มา
หนูมาพร้อมแม่ที่หนูทำงาน แม่บอกไม่
โอ้
มาเป็นเที่ยว
ไอ้พวกพนักงาน
เมื่อก่อนนี่ฉันเดินไปหา เดี๋ยวนี้ท่านต้องเดินมาหาฉัน
ต้นไม้เป็นตัวแทนของลูกเทวดา ทำบุญให้เจ้าที่ ทำบุญให้ลูกเทวดา คนหน่อย ทำบุญให้เจ้าที่ ให้ลูกเทวดาก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ภูมิเทวดา ลูกเทวดานี่สำคัญ เอาต้นไม้กระถางเป็นตัว
Uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
บอกไม่ต้องออกมา บอกไม่ต้องลุกที่จากที่เลยตั้งเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิพพานะปัจจโยโหตุ
อิทิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
ธนาเส ริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ยันจะควร
ภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสันตรายาตาเพเตอุปัตตวาสาเพเตตุนนิเมตตาสาเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกม กปยาเวราโสกาสัตุสุปัสสวาอเนกาอันตรายา จยสวาสัตวาสายาโยจะเทวสิทธิภวันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน
นะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
แม่ แม่ น้องกล้อง <laughs> ไอวิดีโอวิดีโอ
เอาโทรศัพท์ใครเนี่ย หลวงพ่อค่ะ
พี่อยู่สามารถ
อ๋อ สามารถ
กัน
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
ใกล้กันไหน
อะไรมันก็เซอร์ไพรส์ไปหมด
ไม่รู้จักอยู่ตั้งนานแล้ว
อยู่ตั้งนาน
ละเอียดแต่ว่าไปได้เมียอุบล
ไอ้นี่เหมือนกับไอ้นี่
อาม่ากินยัง อาม่ากินเปล่า กินโต๊ะจีนเปล่า กินโต๊ะจีนยัง กินแล้ว ระวังหลัง ระวังหลัง
ก็เหลืออันหนึ่งใส่อะไร มันมีขาหมู ก็นี่ไงก็ใส่ขาหมูอันนี้ก็ได้เหลือนึง เอาอันนี้ใส่อันนี้เออ
อ่ะแม่มึงเอานี่ด้วย